วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาห้าสอง และก็วันที่หก เป็นวันคัดเลือกเขา เพราะนั้นใครๆก็อยากจะเป็นหัวหน้า อยากจะเป็น นายกอบต.ก็เลยหาเสียงสนั่นหวั่นไหวอยู่ แต่พวกเรา ชาวบ้านก็ไม่รู้จะเลือกยังไง ใครจะไปติดตามพฤติกรรมของเขา ทุกวี่ทุกวัน ก็ไม่ได้ หาว่า ละเมิดสิทธิมนุษยชนอีกต่างหากถ้าไปรับรู้รับทราบมากจนเกินไป เพราะนั้น กันรู้พอผิวเผินก็พูดต่อๆกัน ดีอย่างนั้นนะดีอย่างนี้นะ พอเลือกเข้าไปแล้วก็อย่างว่าอีก ไม่ทำการทำงานแล้วยังกินบ้านกินเมืองอีกต่างหาก นอนเฉยอีกต่างหากดูถูกผู้ คัดเลือกอีกต่างหาก นี่แหละ เวลาอยากจะได้ก็ โฆษณาหาเสียงอย่างที่พวกเราเห็นนี่นะ แต่พวกเรา ถ้าจะว่าไปแล้วก็ให้ใช้สติใช้ปัญญาสักหน่อยก็ดีการจะเลือกใครให้เป็นผู้ใหญ่ให้เป็นเจ้านายของตนเอง ต้องเลือก ต้องใช้ปัญญาต้องใช้ความคิด ไม่ใช่ว่าเขาว่ายังไงเขาว่าตาม ในหลัก ของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านว่า โสวจัสตา โสวจัสตาแปลว่าผู้ว่าง่ายสอนง่าย คำว่าว่าง่ายสอนง่ายคำนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาแนะนำยังไงก็เอาตามเขาพระพุทธเจ้าท่านว่านะต้องมีเหตุผล ไม่ใช่ว่าเขาบอกยังไงก็เอาตามเขา เป็นผู้หัวอ่อนเป็นผู้ไร้ความคิดเป็นผู้ไร้ปัญญา เป็นคนที่เขาชักนำไปยังไงก็ไปตามเขาไม่ใช่อย่างนั้น พระในพระพุทธศาสนา พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาถ้าเห็นแก่ลาภเห็นแก่ยศ เห็นแก่ลาภก็คือว่าเอ้าพระคุณท่าน ผมจะให้เท่านั้นเท่านี้นะ ให้ต้องท่านต้อง เชื่อหรือตามพูดตามที่ผมพูด ก็พระองค์นั้นก็ทำตามเพราะอยากจะได้ลาภ และครูบาอาจารย์เออผมจะให้ท่านนั้นท่านนี้นะ ไปกับเรานะก็ไปตาม ทั้งที่สิ่งนั้นไปที่มันก็ไม่ถูกต้องก็ไปตามเพราะอยากจะได้ลาภ เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายบอกอะไรพูดอะไรทำหมด เพราะอยากจะได้ เงินคำทรัพย์สมบัติอยากจะได้สิ่งตอบแทน ยอมรับ อันนี้พระพุทธเจ้าท่านว่าไม่ใช่ทำคำสอนของเราที่ว่าง่ายสอนง่าย ผู้ว่าง่ายสอนง่ายในศาสนาของเราเนี่ย ต้องเป็นผู้มีเหตุผล เมื่อเราบอกสอนไปแล้วบอกไปแล้ว ต้องไตร่ตรองด้วยเหตุและผล แล้วก็ปฏิบัติตาม อย่าดื้อดึง เมื่อเหตุผลลงจุดนั้นแล้ว เมื่อเหตุผลถูกต้องแล้วอย่าดื้อดึง ต้องยอมรับ อันนี้แปลว่าเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย แต่บางคน ถึงเหตุผลจะลงอย่างนั้น แต่ก็ไม่ยอมรับ ดื้อดึงอันนี้แปลว่าผลเป็นผู้ว่ายากสอนยาก ในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านบัญญัติ พระวินัยก็ดีศีลก็ดี อย่าทำนะแปลว่าพระพุทธเจ้า รู้แล้วบอกแล้ว อย่าทำนะ แต่เรายังฝืนดื้อดึงไปทำ อันนั้นแปลว่าผู้ว่ายากสอนยาก แต่ว่าพระพุทธองค์บอกว่าอย่าทำนะเราพิจารณาด้วยเหตุผลแล้วเออใช่พระพุทธเจ้ามีเหตุผล อย่างนี้ท่านจึงบัญญัติ อยากจะเปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆก็อย่างที่ว่ากฎหมายบ้านเมืองก็บอกว่า อย่าขายยาบ้ายาม้านะ ถ้าว่าขายใครขายก็ตามขายยาบ้ายาม้าเนี่ย หมื่นเม็ดขึ้นไปโทษประหารนะ แต่เราก็ดื้อดึงไปขาย อันนั้นแปลว่าเป็นผู้ดื้อดึงเป็นผู้ว่ายากสอนยาก แต่ถ้าว่าเราเขาทำไมเขาไม่ให้ขายยาบ้า เพราะว่าขายไปแล้วมันเป็นทำลายคนอื่นเขา เออพ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกหลานของเขาลูกเล็กเด็กแดงของเขา ถ้ากินยาบ้ายาม้าแล้วเสียอนาคตหมดเลยการเล่าเรียนศึกษา ทุกสิ่งทุกอย่างเสียหาย เพราะกินยาบ้ายาม้าของเราที่ขายให้เขาอย่างนี้ ถ้าเราเห็นเหตุผลเออใช่ถ้ามาถูกเรา เราก็คงไม่สบายใจ เราก็คงจะเป็นทุกข์ใจ เมื่อลูกหลานเราติดยาบ้ายาม้าอย่างที่ เราเห็นเห็นอยู่ เออ เราจะไม่ทำ อันนี้แปลว่าเราพิจารณาพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลแล้ว เออแล้วเหตุผลลงอย่างนั้นแล้วถึงเราอยากจะทำ ว่าเป็นของร่ำรวยเราก็ไม่ทำเพราะเหตุอะไรเพราะว่า เออเหตุผลลงจุดนั้นนี่แหละ หลักของพุทธศาสนาเนี่ยว่าโสวจัตสตาเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย คล้ายๆว่ายอมรับหลักเหตุผล เออไม่ใช่ว่าดื้อดึง แต่บางคน ถ้าว่าเขาจ้างไปอะไรเขาบอกให้ทำอะไรก็ทำหมด เพราะเขาให้มา อันนี้แปลว่า ถ้ายุคนี้สมัยนี้เขาเรียกว่าเสนามัคคีกาเหมือนกันเสนามัคคีกา ถ้าว่า สู ถ้าข้าบอกว่าอย่างไงสูเจ้าต้องว่าอย่างนั้นนะ ถ้าว่าสูเจ้าไม่ทำตามที่ข้าบอกข้ากล่าวข้าสอนข้าแนะนำ ข้าไม่ให้ยศ สูเจ้านะไม่ให้ตำแหน่งสูเจ้านะไม่ให้รางวัลไม่ให้เงินสูเจ้านะ สูเจ้าต้องว่าตามที่เราบอก เราบอกจะไงสูเจ้าต้องทำอย่างนั้น ไปตามอย่างนั้นที่เราบอกนั้น เข้าใจไหม ครับ พอไปเห็นบอระเพ็ดขึ้นมาก็บอกเอ้ย ข้าว่าในบอระเพ็ดมันหวานนะ ใครว่ามันขมใช่ไหม สูเจ้าว่าจะไงบอบอระเพ็ดเนี่ยมัน เครือมะกอฮอนเครือกอฮอนบอระเพ็ดนี่มันหวานนะใช่ไหม พวกนี้ก็กลัวเขาไม่กลัวจะไม่ได้ยศตำแหน่งกลัวเขาจะไม่ให้เงิน ไม่ให้รางวัลแก่ตัวเอง พอหัวหน้าบอกว่าหวานเท่านั้นแหละลูกน้องก็ต้องว่าหวานตามอามตามเหมือนกันเถอะทั้งที่มันขมยิ่งกว่าอะไรเหมือนกันเถอะพอหัวหน้าบอกเลย ถ้าไม่ว่าตามก็กลัวเขาไม่ให้ ไม่ให้รางวัล เนี่ยอ้อยเนี่ยมันขมนะ ใครว่ามันหวานน่ะ สูเจ้าว่ายังไงอ้อยมันขมนะใช่ไหม ถ้าว่าถ้าจะว่าหวานก็ไม่ได้ กลัวเขาจะไม่ให้รางวัลอีกเหมือนกัน ก็ต้องว่าขมตามหัวหน้าว่างั้นเถอะ อันนี้แหละคนโบราณเขาบอกว่าพวกนี้พวกเสนามักขี้กาว่างั้นเถอะ อันนี้เหมือนกันเนี่ยพวกเราท่านทั้งหลายต้องมีจุดยืนต้องมีหลักเหตุผล ในการเป็นอยู่ไม่ใช่ว่าเขาชักนำอะไรเราก็ว่าตาม นี่ที่หลักของพุทธศาสนาที่ว่าโสวจัตสตาเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย พระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่า ใครๆก็ตามแต่สีตาสา แล้วก็บอกให้ทำก็ทำตามไม่ใช่นะ หลักของพุทธศาสนาต้องเป็นศาสนาเหตุผล ทั้งที่พระพุทธเจ้าสอน บอกกล่าวที่หลวงพ่อเคยยกขึ้นมาในพระไตรปิฎก สารีบุตร ที่เราตถาคตพูดไปทั้งหมดนี่ ท่านเห็นด้วยไหม ท่านเชื่อไหม ที่เราพูดไปเนี่ย พระสารีบุตรว่า ยังก่อนพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์ยังยังรับไว้ก่อน ยังเชื่อหรือไม่เชื่อข้าพระองค์รับไว้ก่อน จนกว่าข้าพระองค์จะนำไปประพฤติปฏิบัติได้ผลอย่างไร ข้าพระองค์จะกราบทูลต่อภายหลังพระเจ้าค่ะให้ข้าว่าเมื่อนำไปปฏิบัติไปแล้วไปเห็นผลแล้ว เออเป็นผลผลดีและผลเลวเออแต่พระพุทธเจ้าว่าอันนี้เป็นทางเลวนะเนี่ย ก็นำไปปฏิบัติโอ้ใช่เลวจริงๆเอออันนี้ปฏิบัติดีนะปฏิบัติไปแล้วจะไปทางดีนะ เออก็ปฏิบัติไปก็ดีจริงๆ แล้วก็มากราบทูลพระพุทธเจ้าอืมที่พระพุทธองค์บอกกล่าวไปนั้น เออข้าพระองค์ได้นำไปปฏิบัติใคร่ควรทบทวนแล้วก็นำไปปฏิบัติดูแล้วเห็นผลอย่างที่พระพุทธเจ้าได้กล่าวข้าพระองค์ยอมรับเชื่อนะ นี่แหละพระพุทธองค์ ทั้งที่พระสารีบุตรเป็นผู้มีปัญญาแต่ท่านตอบอย่างนั้นเพื่ออะไร ตอบให้เพื่อให้ชาวโลกทั้งหลาย ผู้โง่เง่าเต่าตุนก็มีผู้ฉลาดก็มีแต่พระพุทธแต่พระสารีบุตรเองนั่น ท่านรู้แก่ใจแล้วพระพุทธองค์ตอบยังไง พูดยังไงออกมาเนี่ย พระสารีบุตรรู้แก่ใจแล้วผิดหรือถูกท่านทะลุปูโป่งไปหมดแล้ว แต่พระสารีบุตรตอบอย่างนั้นตอบเพื่อชาวโลกทั้งหลาย เกิดมาทีหลังอย่าเชื่อง่ายจนเกินไปอย่าเป็นเสนามัคคิกาว่างั้นเถอะ ต้องฟังเหตุต้องฟังผล ต้องฟังสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีให้ใคร่ควรทบทวนให้ถูกต้อง นี่แหละ เพราะฉะนั้นพวกเราที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระพุทธเจ้า เป็นชาวพุทธพุทธมามกะอุบาสกอุบาสิกา ควรจะคิด ควรจะพิจารณาทบทวนให้ดีฮะ อย่างที่หลวงพ่อได้ อ่าน มีคน รุ่นเก่า ที่ท่านเป็นผู้ใหญ่ บ้านในบ้านเมืองสมัยเก่า ท่านก็เขียนในความคิดในหนังสือของท่านหลวงพ่อนำมาพิจารณาดูเออความคิดนี้ ถึงจะเข้าหลักของพุทธศาสนา แต่เป็นความคิดที่ กับชุมชนยุคนี้สมัยนี้เนี่ย เข้ากันได้ ท่านบอกว่า คนเราเนี่ย ต้องมีความซื่อสัตย์ เป็นเบื้องหน้า ถ้าว่าคนเราไม่มีความซื่อสัตย์ไม่มีความซื่อตรง มีนอกมีใน เข้าข้างนี้ออกข้างนั้นเพื่อใครให้ผลประโยชน์ยังไงรับ เพื่อต้องการ ยศต้องการลาภต้องการสรรเสริญ ที่เขาผู้เขาที่เหนือกว่าหาความซื่อสัตย์ไม่ได้ ชุมชนในกลุ่มนั้นก็หาความสงบร่มเย็นเป็นสุขไม่ได้เพราะ เขาเหล่านั้น ขาดความซื่อสัตย์ ถ้าคนซื่อสัตย์ และจะเป็นคนร่ำรวยได้ยังไง ท่านก็บอกต้องขยัน ต้องขยัน ต้องใช้ความขยันคือความ หมั่นขยันเนี่ยคนขยันย่อมหาทรัพย์ได้ แล้วก็มีความอดทนอีก ความอดทน อดทนต่อสิ่งแวดล้อมอดทนต่อร้อนต่อหนาวต่อนินทา อดทนต่อคนดูถูกเหยียดหยามให้ว่าอดทนหมดทุกอย่าง ที่เราพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลแล้วสมควรอดไหนที่จะเป็นสิ่งที่อดทน ข้อที่สี่กตัญญู คนเกิดเป็นคนต้องเป็นคนกตัญญูกตัญญูกตเวทิตา เรามาจากไหนมาจากพ่อจากแม่เราควรจะแสดงความกตัญญูยังไงเมื่อเลี้ยงเมื่อท่านเลี้ยงดูเรามาแล้ว ในหลักของพุทธศาสนาเมื่อเมื่อท่านเลี้ยงดูเรามาแล้ว เลี้ยงท่านตอบ ทำกิจธุระของท่านดำรงวงศกุล ประพฤติตนให้สมควรควรรับทรัพย์มรดก นี่แหละกตัญญู ให้รู้พระคุณของบิดามารดา จากนั้นพระคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่แนะนำสั่งสอนพวกเรา หรือพระคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ หรือพระพระคุณ ที่ท่าน ได้แนะนำสั่งสอนพวกเราจะเป็นครูบาอาจารย์ในมหาวิทยาลัย หรือเป็นผู้แนะนำให้แก่พวกให้พวกเราได้ เรียนรู้ เรื่องการศึกษาต่างๆ อันนี้ก็เราก็ต้องแสดงความกตัญญู จะทดแทนพระคุณของท่านได้อย่างไร อันนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนอีกเหมือนกัน ข้อที่ห้าม ข้อที่ห้าให้เจียมตัว ให้เจียมตัวคำนี้หาฟังได้ยากเหมือนกันนะโดยมากพอได้ยศถาบรรดาศักดิ์ขึ้นมาแล้วก็พยองพองตัว เหยียบไปเรื่อยว่างั้นเถอะไม่รู้จักผู้น้อยไม่จักรู้จักผู้ใหญ่ ยิ่งตัวเอง ได้ยศถาบรรดาศักดิ์ขึ้นมาแล้วก็ไม่เห็นหัวใครเลยลักษณะอย่างนั้นน่ะ เพราะนั้นหลัก ของพุทธศาสนาให้เจียมตัว คำนี้เนี่ย เออเนี่ยว่า อัตตัญญุตา รู้จักประมาณตนอัตตัญญุตาให้รู้จักประมาณตนเราว่าด้วย ชาติ ชาติของเราเกิดมาเป็นยังไงว่าด้วยยศ เป็นยังไงและการเป็นอยู่ของเราเป็นยังไง สิ่งแวดล้อมของเราตระกูลของเราขนาดไหนทรัพย์สมบัติของเราเป็นยังไง ท่านว่าให้ให้เจียมตัว ให้รู้จักประมาณตนอันนี้แหละถ้าพวกเรา มี คติ ห้าข้อนี้อยู่ในในตัวของเรา พวกเราจะไปณสถานที่ใดก็เป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคม ซื่อสัตย์คำเดียวตอนนี้ก็กินไม่หมดแล้วขยัน ไปที่ไหนขี้เกียจหลังยาว มีแต่กินแล้วก็ไม่รู้จักล้างถ้วยล้างชามให้แก่เขาเขาเห็นแล้วเขาก็ขยะแขยงไม่อยากจะให้มาใกล้อีกต่อไป เพราะเหตุไรเพราะทำให้หนักเขาอีก ถ้าไปที่ไหนเราจะช่วยอะไรกับเขาได้เรากินแล้วเราก็รู้จักล้างรู้จักเก็บช่วยช่วยเขาอันนี้เราขยัน อดทน เออต้อง ไปณสถานที่ใดมีจะต้องมีความอดทน ในการเป็นอยู่ทุกอย่างนะนะทนร้อนทนหนาวทน หิวทนกระหาย ทนการดุด่าว่ากล่าว ผู้ที่ด้อยกว่า ผู้ที่ด้อยกว่าเราเขาดุด่าว่ากล่าวหรือเขาว่าให้เรา เราก็ต้องอดทน ต้องใช้ปัญญา ไม่ใช่ว่าปูวีมากันเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาแต่อันนั้นแปลว่า หาความสงบ สุขไม่ได้ต่อไปก็ไปที่ไหนก็ไม่ได้อีกคนคนนั้นเพราะขาดการอดทนกตัญญูก็อย่างที่ว่านั่นนะรู้จักพระคุณผู้มีอุปการะคุณสำหรับเรา ท่านให้คุณกับเราอย่างไรเราก็ทดแทนพระคุณของท่าน แล้วก็เจียมตัว เจียมตัวรู้จักประมาณตน อย่าทำตน ออกนอกลู่นอกทาง พอเป็นใหญ่ขึ้นมาแล้วไม่เห็นหัวใครอันนั้นไม่ถูกนะ หลักของพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้หมดนะแต่นี้เขา โยมผู้ใหญ่ท่านนี้ท่านนำมาท่านคงจะ เอาความคิดของท่านหรือว่าท่านได้ปฏิบัติตนของท่านแล้ว ท่านได้ปฏิบัติตนของท่านแล้ว ท่านก็กลั่นกรองได้ดีแล้วท่านก็มาสั่งสอนลูกหลานของท่าน นี่แหละ หลวงพ่อนำ คำพูดแล้ว แนวความคิดของท่านมาบอกกล่าวหลวงพ่อก็เห็นด้วย เเพียงแต่คำซื่อสัตย์คำเดียวเท่านี้แล้ว ก็เป็นที่ยอมรับของคู่คนทั้งหลาย เพราะฉะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะศรัทธาญาติโยมทุกคนตลอดถึงพระใหม่ทุกองค์นั่นนะ เมื่อออกไปเป็นฆราวาสก็ให้รู้จักมีความซื่อสัตย์ ขยันอดทนกตัญญูเจียมตัวนะ ทำห้าข้อเนี่ยให้อยู่ในตัวของเราเราอยู่ณสถานที่ใดพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงมิตรสหายรักเราทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าถ้าเราไม่ซื่อสัตย์คำเดียวเท่านั้นแหละว่าไปที่ไหนมีแต่จะคดจะโกงมีแต่จะเบียดจะบังเอาของคนอื่นเขาเนี่ย ใครๆอยากจะให้เข้าไปใกล้นะ เพราะนั้นให้พวกเรา มีธรรม มีคติธรรมทั้งห้าข้อนี้ไว้ในตัวแล้วก็ข้อสำคัญก็เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย ต้องเป็นผู้มีเหตุผล แต่อย่าเป็น อย่าเป็นคนหัวอ่อนฮะ อย่าเป็นคนหัวอ่อนเขาลากที่ไหนก็ไปทั้งหมดไม่ใช่นะ เป็นผู้ว่าง่ายคำนี้พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้แล้วโสวจัสสตา เป็นผู้มีเหตุมีผลเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายไม่ใช่เป็นเสนามัคคีกาว่างั้นแต่ถ้าเป็นเสนามัคคีกาเขาว่ายังไงก็ว่าไปตามเขา นั้นโลกสมัยทุกวันนี้โดยมากจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะ ถ้าเราไม่ให้รางวัลไม่ให้เงิน เออ ถ้าไม่พูดตามเราเราจะมาให้เงินนะเราจะไม่ให้ ยศถาบรรดาศักดิ์นะ แล้วก็ว่าไปตามเขาทีนี้ผิดถูกไม่ว่าเนี่ย อันนั้นแปลว่าไม่มีจุดยืน ในหลักของพุทธศาสนาแบบไม้ปักขี้เลนนะ ไม่มีจุดยืนเพราะนั้นพวกเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นให้เข้มแข็ง ให้เชื่อมั่น ให้ยึดแนวทางทำคำสั่งสอนให้ยึดหลักเหตุผล แล้วก็พร้อมกันก็ในเมื่อเราทำดีแล้ว เราคิดนึกขึ้นมาเมื่อไหร่ เราก็สบายใจ เพราะเราไม่ได้เบียดเบียนตนและผู้อื่นเราไม่ได้คิดเบียดเบียนสังคมชุมชน เรามามีแต่ความเกื้อกูลอุดหนุนชุมชนสังคมให้ได้รับความสงบร่มเย็นเป็นสุข ในบริเวณหรือในสิ่งรอบด้านของเรา เราไม่ใช่ว่าจะ เอาเปรียบเอารัด หมู่พวกเพื่อน ชุมชนสังคม มีอะไรก็ช่วยช่วยกัน การทำการทำงาน ไม่ใช่ว่าเราไปอยู่ณสถานที่ใด ให้คนอื่นเขาทำ เขาเขาทำแล้วล่ะ โดยมากโลกทุกวัยสมัยทุกวันเนี่ยเออเขาทำแล้วล่ะตัวเองก็เฉย ไอ้เขาที่ทำนั้นมันหนักขนาดไหน เออเขาที่ทำนะมันหนักขนาดไหนถ้าตัวเองไปทำเลยสิมันหนักขนาดไหน แต่ถ้าว่าพวกเราไปช่วยกันทำนะ เออเขาทำก็จริงอยู่แต่เราไปช่วยกันทำ ถ้าเมื่อเราไปช่วยกันทำสิ่งที่มันหนักมันก็เบาขึ้น แต่ถ้าว่าทุกคนบอกให้คนนั้นแหละเขาทำเขาทำแล้วแหละนะ ก็ปล่อยให้คนเดียวทำ ทั้งที่มันจะทำเพียงห้านาที ของสิ่งนั้นมันมากทำเป็นชั่วโมงก็ยังไม่จบมันก็หนักเลยคนนั้นก็เข็ดอีกทีนี้ ผลที่สุดก็เลย ทะเลาะกันขึ้นมาในกลุ่มนั้นได้ง่ายๆเหมือนกันเพราะเหตุใดเพราะขาดความสามัคคีเพราะขาดการใช้ปัญญาขาดการ ใคร่ควรทบทวนเหตุและผลเพราะนั้นการอยู่ด้วยกัน ต้องมี ใช้ความคิด จ้องเกื้อกูลหนุนกันทำงานเหลื่อมกัน ถ้าว่าพวกเราทำงานเหลื่อมกันแล้วนั่นแหละโลกทั้งโลกยุคใดสมัยใดมีแต่ความผาสุก เพราะนั้นหลักของพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติวินัยให้พระสงฆ์ประพฤติปฏิบัติวินัยนะคือข้อห้ามและก็วินัยบังคับให้ทำ ข้อห้ามก็มีให้ทำก็มี ทำไมสิ่งที่พระไม่อยากจะทำ พระพุทธองค์ว่าให้ทำ แต่พระวินัยบางข้อ โดยมากมันเคยชิน อย่างกินข้าวเย็นอย่างนี้ กินข้าวอย่างนี้กินข้าวแรงอย่างนี้กินข้าวในเวลาพิการอย่างนี้มันอยากกินแต่พระพุทธเจ้าห้ามอย่ากิน มีเหตุผลอย่างไรจึงไม่ให้กิน พระพุทธเจ้าบอกว่า ถ้ากินไม่จากเวล่ำเวลาพระเขามาบวชแล้ว เราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่ายเราเป็นพระเราควรทำตัวอย่างไร ไม่ใช่ว่าทำตัวเหมือนฆราวาสญาติโยมถ้าทำเป็นฆราวาสญาติโยม อย่าใช้ยูนิฟอร์มนี้ ยูนิฟอร์มนี้เป็นศากยบุตรบุตรของเราต้องปฏิบัติตนอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนั้นศากยบุตรต้องยูนิฟอร์ม ผ้าย้อมผ้าฝาดปงศีรษะ ปงผม อันนี้ก็คือยูนิฟอร์มของพระพุทธเจ้า แต่ถ้าว่าไม่ปฏิบัติไม่ได้อย่างนี้ รักษาศีลไม่ได้อย่างนี้ อย่าอยู่ออกไปเป็นฆราวาสกับเขาซะ พระพุทธองค์ก็ไม่ได้ห้ามอะไรแต่ถ้าถ้ามาอยู่ในกรอบนี้ต้องปฏิบัติตนอย่างนี้ นี่แหละอันนี้คือศีลแหละทีนี้ ห้าม ในสิ่งที่อยากจะทำตัวเองอยากจะทำเคยทำมาก่อนห้ามอย่าทำแต่บางองค์ไม่อยากจะทำ ไม่อยากจะทำพระพุทธเจ้าว่าต้องทำ นี่แหละศีลมีทั้งห้าม แล้วก็บาง มีห้ามไม่ให้ทำและบังคับให้ทำ นี่แหละ พวกเราได้ศึกษาดูศีลของพระพุทธเจ้าคือกฎระเบียบในการอยู่ร่วมกัน จากนั้นก็ศีลกับสมาธิแนวความคิดอีกบังคับอีกทีนี้ ใจอย่าไปคิดออกนอกลู่นอกทางนะ ถ้าคิดไปออกนอกลู่นอกทางคิดไปทาง เบียดเบียนคิดไปทางพยาบาท อย่างเนี้ย คิดผิดทำนองคลองธรรมเนี่ยคำว่าผิดทำนองคลองธรรมเขาเนี่ยกว้างขวางมากนะ คิดเอารัดเอาเปรียบคิดจะจะฆ่าคนอื่นคิดจะขโมยคนอื่นคิดจะยุแยงให้คนอื่นทะเลาะกัน มันคิดผิดออกจากทำนองคลองธรรมทั้งนั้น พระพุทธเจ้า อย่ามีความคิดเห็นออกจากทำนองคลองธรรม ธรรมคือหลักเหตุผล ถ้าว่าเราคิดในทางหลักเหตุผลคือหลักความถูกต้อง นี่แหละ หลักของพุทธศาสนาแนวความคิดพระพุทธองค์ก็สอน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างออกมัน ก่อนที่จะไปทางกายมันก็ออกจากความคิดซะก่อน มันจะออกไปเป็นคำพูดมันก็ออกไปจากความคิดซะก่อน เพราะนั้นท่านจึงให้ดูต้นตอของความคิดนะ จะทำยังไงจึงจะดูต้นตอของความคิดได้ เราจะเอาอะไรมาจับต้องเอาสมาธิทีนี้นะ กำหนดดูสิกำหนดใจให้มีสติสัมปชัญญะ สติคือความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัว ให้จับดูตัวผู้รู้ ตัวความคิดนั้น เมื่อความคิดเนี่ยมันคิดไปในทางไหนต้องมีเหตุมีผลทบทวนดูถ้าคิดไปในทางที่ผิด คิดไปในทางที่ผิด เราอย่านะอย่าทำนะมันผิดนะ อย่าพูดนะมันผิดนะ เอาอะไรมามาวัดว่ามันผิดหรือมันถูกก็เอาหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าคดีโลกและคดีธรรมเอากฎหมายทั้งโลกเอาเอาศีลธรรมของพระพุทธเจ้ามาเปรียบเทียบกัน เมื่อมาเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย ถ้าพูดออกไปอย่างนี้มันผิดนะ อ่าอย่างพระเนี่ยอวดอุตริมนุสธรรมอย่างนี้แหละโกหกเขาอย่างเนี้ย ก็รู้ว่าโกหก ใครก็รู้แก่ใจของตัวเองเนาะข้าเนี่ยพูดโกหกเขาหน้านี่เออก็รู้แก่ใจแล้วไปโกหกเขาอีกเนี่ยคิดขึ้นมาแล้วก็พูดออกทางปาก ทางวาจานะ เออมันก็ผิดแล้วก็การกระทำออกไปทางกายก็มันก็ผิดนะเพราะเหตุใดพอคิดออกคิดได้แล้วเออยังค่อยพูดยังค่อยทำแต่บางคนก็บอกพูดแบบไม่คิดนะแต่ตามไม่จริงมันคิดนะมันคิดมันคิดผิดแล้วก็พูดออกไปอยากจะพูดไปแบบนั้นว่างั้นแต่ พูดแบบไม่คิดทำแบบไม่คิดนะแต่ตามไม่จริงมีแต่คนตายแต่นะ มันทำอะไรไม่ได้ คนตาย ทำมันไม่คิดแหละมันไม่ไม่มีหัวใจละไม่มีสมองละ มันทำอะไรไม่ได้ คนเราเนี่ยมันต้องคิดซะก่อนมันยังค่อยทำมันยังค่อยพูดว่างั้นแต่ ไม่คิดมากก็ต้องคิดน้อยไม่พูดมากไม่ คิดมากก็ต้องคิดน้อยละก่อนที่จะทำสิ่งไหนลงไปนะ เพราะนั้นพระพุทธศาสนาเนี่ยคือสมาธิ พยายามดูใจ ให้จิตใจให้อยู่ให้มีสติสัมปชัญญะในแนวความคิดนะ ในหลักของพุทธศาสนาเนี่ยเมื่อคิดเมื่อหยุดในความคิดแล้วนะ สติของเราดีแล้วความคิดของเราอยู่ในกรอบแล้วนะให้คิดอะไรเนี่ย พระพุทธเจ้าก็สอนให้คิดอีกนะไม่ใช่ว่าจะนอนนิ่งอยู่ทั้งวี่ทั้งวันไม่ใช่นะ พระองค์ก็ให้สอนสอนแนวความคิดอีกหลักของพุทธศาสนาสอนปรัชญาของพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าให้สอนเนี่ยให้เห็นตามความเป็นจริงฮะ เป็นจริงอย่างไร ท่านก็เน้นหนักมาจุดเกิดแก่เจ็บตายทีนี้ เพราะมนุษย์ชาติของเรามาจากไหน มาจากเกิดเกิดแล้วก็แก่แก่แล้วก็เจ็บเจ็บแล้วก็ตาย ตายแล้วก็ไปเกิดอีก เกิดแล้วก็แก่แก่แล้วก็เจ็บเจ็บแล้วก็ตาย ตายแล้วไปเกิดอีกฮะ ท่านบอกว่าเนี่ยแหละคือวัฏวนของมนุษย์วิญญาณคือวัฏวนของมนุษย์ มันมันเป็นอยู่อย่างนี้ แต่พระพุทธเจ้าค้นคว้าศึกษาดูว่า มันมาจากไหน มันมาจึงมาเกิดเกิดแล้วก็แก่แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายตายแล้วก็มาเกิดอีก แล้วมันทำไมมันเป็นอย่างนี้ แสดงว่าจิตวิญญาณดวงนี้เป็นนักท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร เป็นอนันตการเวียนแล้วเกิดอีกเกิดแล้วก็ตายอีกตายแล้วเกิดอีก เราจะทำยังไงจึงจะไม่ให้มันเกิดอีกฮะนี่แหละพระพุทธเจ้าไปศึกษาค้นคว้าอยู่หกปีอยู่ในป่า ไปอยู่ตามลำพังเพราะนั้นจุดๆนี้ถ้าหลวงพ่ออธิบายให้ฟังไปแล้ว หลวงพ่อคงจะไม่ได้ฉันอาหารวันนี้ว่างั้นเถอะเอา มาถึงจุดนี้ไปก่อนแล้วก็พวกเราให้ศึกษาต่อนะ พระพุทธเจ้าไปศึกษาเรื่องอะไรอยู่ในป่าและไปค้นคว้าเรื่องอะไรอยู่ในป่า จนถึงจุดจบได้สำเร็จได้ตรัสรู้ธรรมในวันเดือนหกเพ็ญน่ะ และจากนั้นประกาศเลยว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายแล้ว เราไม่มาเกิดอีกแล้ว เเรารู้แจ้งเห็นจริงแล้วสยามภูรู้แจ้งโลกแล้วนะนี่แหละ ที่พระพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสรู้ธรรมในวันเดือนเดือนหกเพ็ญเพราะนั้นพวกเรา จะต้องศึกษานะต้องศึกษา ในจุดนั้นต่อไป ตอนนี้ไปรับพรทีนี้อนุโมทนาให้พร